ครับสวัสดีครับโอ้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับวันนี้จะพามาเดินเที่ยวนะครับมาเดินเที่ยวดูชมที่สวยๆกันเห็นไหมข้างหลังมีภูเขาเทือกเขาสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้หมุนรอบตัวก่อนค่อยพูดรายละเอียดนะครับว่างๆสักสิบกว่านาทียี่สิบนาทีชมเพลินๆนะครับ อยู่ด้วยกันพูดคนเดียวเหงาครับ ผมเกริ่นก่อนนะนี่ในระหว่างหมุนเนี่ยนะวันนี้ผมจะพามาชมที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะนี่อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยเกริ่นก่อนนะสิบเอ็ดไร่กว่าสิบเอ็ดไร่กว่านะครับเฉลี่ยไร่ละแสนเก้าเองเฉลี่ยไร่ละแสนเก้าสิบเอ็ดไร่กว่านี่ได้วิวอย่างนี้เลย ยกแปลงสองล้านหนึ่งเออโฉนดชุดแดงผืนเดียวด้วยยกแปลงสองล้านหนึ่งผมเล่าให้ฟังก่อนถ้าใครเป็น เอฟ ซี คงจำได้อยู่ที่ห้วยกระเจากาญจนบุรีมันอยู่ติดสุพรรณเลยห่างจากกรุงเทพแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเอง เนี่ยนะครับตรงนี้มีเก้าล็อก เกลี้ยงแล้วเปิดขายมาหมดแล้วครับเก้าล็อกเต็มหมดแล้วนะครับคนที่ติดตามที่ห้วยกระเจากาญจนบุรีนะครับไอ้ไอ้สองไร่อะไรสามแสนแปดไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วปิดหมดแล้วครับเก้าไร่นะครับ เรียบร้อยหมดแล้วมีเจ้าของครบไปหมดแล้วนะครับทีนี้มันมีอีกแปลงหนึ่งนะครับไม่เกี่ยวกับเก้าไร่นี้นะคนละเรื่องกันอยู่ข้างๆนั่นน่ะข้างๆนั่นเลยสิบเอ็ดไร่กว่านะครับขายยกแปลงอยู่สองล้านหนึ่งเฉลี่ยไร่ละแสนเก้า นี่อยู่อย่างนี้เลยแล้วแปลงนี้นะมันพิเศษตรงที่ว่ามันห่างจากที่ว่าการอำเภอ นะครับที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจ้าโรงพยาบาลห้วยกระเจ้านะครับสถานีตำรวจอะไรศูนย์ราชการเนี่ยสองกิโลเอาง่ายๆออกไปหนึ่งกิโล เลี้ยวขวาอีกหนึ่งกิโลถึงเลย นี่อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับอยู่ท้ายภูเขาลูกนี้นะครับสองกิโลจากศูนย์ราชการนะครับ มันก็เป็นที่ที่ผมว่ามันโอเคอีกแปลงหนึ่งนะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับอันนี้เขาโอนไปเมื่อปลายเดือนวันนี้ผมรีวิววันที่สิบสี่นะสิบสี่ตุลาคมนะครับ อ่าอันนี้เขาโอนไปประมาณเดือนสิ้นเดือน ลูกค้าเจดีโอนไปประมาณสิ้นเดือนกันยานี่เขาก็ล้อมรั้วเสร็จแล้วเพิ่งเสร็จนะครับล้อมรั้วเสร็จแล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้แล้ว นะครับแล้วข้างหลังก็ครบหมดแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของเราเลยนะครับ ติดถนนสาสาธารณะด้านหน้านี่แหละ นี่ถนนนี่กว้างเลยนะข้อเสียของแปลงนี้คือถนนนะครับเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งกิโลรับได้ไหมจากปากทางเข้ามานะครับจากสี่เลนเลยนะ น้ำเนี่ยห่างประมาณสักห้าร้อยเมตรไฟฟ้าห้าร้อยเมตรรับได้ไหมสามข้อเนี่ยถ้ารับได้มา นี่ให้ดูนี่อันนี้ไม่ใช่คลองหนองบึงนะเขาเป็นร่องน้ำเป็นเหมือนกับฝนตกแล้วเขาเป็น น้ำมันขังอะไม่ใช่น้ำขังดิ มันมันไม่ใช่ธรรมชาตินะคือเขาขุดมาทำถนนนะเออจะเรียกว่ายังไงดีอะมันไม่ใช่คลองอะ ลึกเนี้ยลึกประมาณสัก สามสี่ เมตรเลยนะเนี่ยน้ำเต็มปิบเลยนะครับ อากาศก็โอเคนะในระดับหนึ่งนะครับมันมีดีมีเสียแล้วแต่ท่าน ก็ให้ดูแล้วกันถ้าท่านซื้อท่านมีเพื่อนบ้านอีกเก้าคนน่ะเออเนี่ยอีกเก้าคนมาอยู่ตรงเนี้ย ลวดหนามนี่โอ้โหล้อมได้สวยมากตึงเปี้ยเลยอ่ะ เดี๋ยวนะฮะ ไปเราเดินไปดูของเรากันนี่มีกระต๊อบด้วย น่าจะกำลังสร้างอะไรที่พักผ่อนได้อีกหลายอย่างนะครับส่วนใหญ่เขาซื้อเก็บไว้ก่อน ซื้อเก็บไว้เอาไว้ปลูกป่าปลูกบ้านอะไรต่างๆนะฮะ ผมพยายามจะมองภูเขา เดี๋ยวเสร็จแปลงนี้ผมจะไปที่อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีต่อมีโอนนะครับมีโอนลูกค้าหนึ่งแปลงนะฮะวันนี้ก็รีบมาตรงนี้ก่อนนะครับลูกค้าใจดีช่วงนี้ก็ ให้การ ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ซื้อทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชไปหลายแปลง เอาง่ายๆปิดการขายเกือบทุกวันโอนทุกวันนะครับด้วยความตั้งใจของทีมงานก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย อันนี้น่าจะ กำลังก่อสร้างศาลาพัก เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะเนรมิตเป็นร่มเงาอีกเยอะครับ ไปเข้าเรื่องเลยถ้าไม่เข้าเรื่องเดี๋ยวไม่จบนะครับ สามสี่ นาทีละ โอ้วิวนี่สวยยังเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยผมชอบวิวนี้เนี่ยให้ดูก่อน นอกเรื่องแล้วผม ผมชอบอ่าที่มีภูเขาเนี่ยอันนี้เขาเรียกเขาแยงนะครับเขาแยง แปลงนี้ห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะก็ขับรถตีไว้สองชั่วโมงแล้วกันนะครับ อยู่ในที่เราหันหน้าออกถนนนี่คือถนนนะที่ตะวันออกนะแปลว่าง่ายๆเลย แสงอาทิตย์ขึ้นมาทางภูเขาอันนี้ ถ้าแสงจันทร์ก็จะขึ้นทางนี้เหมือนกันนะดวงจันทร์อ่ะพระจันทร์อ่ะดวงจันทร์อ่ะจะขึ้นพวก สิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำเนี่ยก็จะขึ้นทางเนี้ยนะครับตะวันออกนะเหมือนกันครับ ไปดูกันนี่ให้ดูให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งดูข้างๆเขารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งครับ แปลงนี้นี่ผมค่อนข้างภูมิใจอีกหนึ่งแปลงเพราะว่าผมเป็นคนปักธงเองทั้งหมดเนี่ยแปลงเนี้ยนะครับ ช่วงนั้นทีมงานปักธงไม่ว่างไงคิวชนผมเลยแบกปักเอง โอ้ช่วงนั้น สนุกครับแล้วแต่ก็เหนื่อยฮะคนเดียวเลย ไอ้ธงชมพูชมพูข้างหลังอะนะ อ่ะไปเราไปดูของเรากัน ไปดูที่ว่าไอ้สิบเอ็ดไร่เนี่ยไอ้ราคาแสนเก้าเนี่ยไอ้ที่บอกว่าสองล้านหนึ่งมันหน้าตามันเป็นยังไง มันเริ่มจากตรงไหนกันเรามาดูกันนะครับเห็นธงผืนนี้ไหม อ่านี่เนี่ยเริ่มจากหลักเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นหลักไหม เนี่ยนะฮะ กว้างไปถึงตรงนู้น กว้างประมาณสักห้าสิบกว่าเมตรขอบบ่อนู้นนะครับอันนี้ก็ขุดบ่อไว้เก็บน้ำข้างหน้าถ้าเราจะเข้านี้เราก็เข้าตรงนี้ นี่เข้าตรงนี้ ยันสุดป่าเลยนี่แหละ ไอ้สิบเอ็ดไร่เนี่ยยันสุดป่านั่นเลยนะครับ ท่านก็จะได้วิวอย่างเงี้ยท่านได้ได้ ถ้าท่านมาขุดบ่อนะ มันแสดงให้เห็นว่าเก็บน้ำได้ดินอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าดินมันปูนะครับไปสุดนู่นเลย ไอ้อันนี้เขาแปดไร่นะแปลงนี้เขาแปดไร่แล้วที่เหลือก็สองไร่สองไร่สองไร่เป็นยนท้ายนู่นเลยนะรวมแล้วอันเนี้ยเก้าแปลงนะครับถ้าท่านมาอยู่ตรงเนี้ยท่านจะเห็นวิวเนี้ย วิวเนี้ยวิวที่ผมกำลังเนี่ยซูมอยู่เนี่ย ให้เห็นเนี่ยเนี่ยเออแล้วท่านได้อย่างเงี้ย นะครับ ออกไปกิโลนึงผมบอกแล้วนะหน้าหุบเขานั่นคือถนนใหญ่แล้วนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลหกสิบเจ็ดเมตร หกสิบเจ็ดเมตรอย่าไปซีเรียสมากครับ ติดภูเขาน้ำยังท่วมปากช่องน้ำยังท่วมอยู่เลยในตอนนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสอะไรตรงนั้นมากนะครับ เรามัวไปวิตกกังวลมากความสุขหายหมดนะ ผมพูดไม่ผิดนะชีวิตเราเนี่ยมันสั้นมัวไปเครียดมัวไปกังวลอะไรนักหนาหมดไปแล้ววันๆหนึ่งสุดท้ายมีแต่ความเครียดไม่ได้มีความสุขเลยนะครับอะไรจะเกิดจริงๆกันหนียังไงมันก็มันก็เกิดอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าหกสิบเจ็ดน้ำอ่าหกสิบเจ็ดเมตรน้ำท่วมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ ก็ต้องขึ้นไปอยู่ยอดเขากันแล้วอะถ้าอย่างนั้นนะฮะอย่าไปวิตกกันมากครับ สบายสบายครับ อ่ะเนี่ยครับวิวนี่เลย สนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็ เอส ไอ บี โอ วาย เลขแปดนะครับ โอ้โหนี่สะใจตรงนี้มากน้ำจะเต็มจะล้นแล้วอะ ฝนตกไงนี่อันนี้คือน้ำฝนนะครับ นี่ เออเลยอะ ปิ่มเขาเรียกว่าปิ่มถนนเลย โอ้โหสวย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  อ่ะลองดูนะครับ แสนเก้าไม่ลดราคานะครับเป็นราคามาตรฐานนะครับ เป็นราคามาตรฐานนะครับ นี่ถึงธงนี่ ท่านจะถมก็แล้วแต่ท่านนะนะครับเอาถมข้างหน้าก็เอาก็ก็ถมเอาไม่กี่รถหรอกครับแล้วก็ตรงไปเลย ตรงไปสุดป่านู่นเลยอ่ะยันป่านู่นเลยอ่ะ เนี่ย ยันเลาะรั้วเขาเลย แล้วก็ไปชนรั้วเขา อ่ะลองเดินเข้าไปดูหน่อยสิว่าไอ้สิบเอ็ดไร่กว่านี่เป็นยังไงใครไวใครได้นะครับใครจะไม่มาชมจะมัดจำสองหมื่นก็ได้นะภายในสิบห้าวันโอนนะครับ หรือใครจะมาชมแล้วก็จะมัดจำก็แล้วแต่นะครับ อันนี้พูดพูดให้ รู้แนวทางเฉยๆ อ่ะเนี่ยดูแมวมุมนี้อ่ะเป็นไง ผมเชื่อว่าไฟฟ้าประปาเดี๋ยวก็มานะครับมีคนมาอยู่อ่ะเดี๋ยวก็มานะครับ เข้าไปนี่มันก็ไปได้อีกนะแต่ถนนมันไม่ค่อยดีครับ มองอย่างนี้เหมือนเปี่ยวเดียวดายใช่ไหมท่านต้องมานี่นี่นี่ท่านต้องมาท่านท่านดูตรงนั้นนะ เห็นไหมนั่นคือตลาดคือตัวอำเภอเลยนะ เอาง่ายๆอ่ะท่าน search Google ดูเลยวัดทิพย์สุคนธารามเป็นวัดดังนะวัดทิพย์สุคนธารามของห้วยกระเจ้านะครับกาญจนบุรีอยู่ตรงไหนก็บวกมาอีก สองถึงสาม กิโลหรือเอาง่ายๆแบบไม่ต้องไปซับซ้อนมากที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจ้าอ่ะแล้วบวกมาอีกสองโลก็ถึงแปลงนี้เลยอ่ะเอาแบบง่ายๆเลยนะ แล้วท่านก็จะรู้ไงว่าเออมันเปี่ยวหรือไม่เปี่ยวนะครับ อันนี้ซื้อซื้อความธรรมชาติซื้อราคาย่อมเยา จริงๆอ่ะ หลายท่านอยากได้ที่ราคาถูกต่ำกว่าแสนติดถนนสี่เลนไฟฟ้าถึงประปาถึงกลางชุมชน มันมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ผมหาให้ไม่ได้ครับต่ำกว่าแสนนะ นะครับเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงถ้าก็ลองดูอะแต่ผมมองว่าถ้าให้ผมพูดแบบไม่ต้องรักษาน้ำใจกันนะยากนิดนึง มันไม่ค่อยมีหรอกครับ ต่ำกว่าแสนติดสี่เลนนะครับน้ำพร้อมไฟพร้อมชุมชนติดเซเว่นอะไรเงี้ยมันไม่มีนะครับเอาแค่สองไร่พอเงี้ย มันไม่มีอะหรือจะมีหรือผมไม่รู้จักก็ไม่รู้แต่ผมหาให้ไม่ได้นะครับหลายคนถามมาอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น ไม่รู้สิแต่ละแปลงถูกผิดอยู่ที่เราชอบอะนะ คือผมเชื่อว่า ถูกหรือแพงอะมันอยู่ที่ความชอบ นะครับความเชื่อความใช่แล้วก็เงินในกระเป๋า อ่ะง่ายๆเสื้อที่ท่านใส่อยู่อะเสื้อผ้าเสื้อกางเกงที่ท่านใส่อยู่อะ ถ้าเราไปมองว่าคนเราเนี่ยจะต้องซื้อแต่ของถูกผมถามว่าท่านที่ท่านใส่เนี่ยถูกที่สุดในร้านที่ท่านไปซื้อหรือยังใช่ที่ถูกที่สุดหรือยัง มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอมันก็เป็นที่ท่านชอบไม่ใช่เหรอ รถยนต์คันที่ท่านใช้อยู่อะ เป็นคันที่ถูกที่สุดในโชว์รูมนั้นหรือยัง ถูกที่สุดในในในยี่ห้อนั้นหรือยัง มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอนะครับมันเป็นที่เราชอบไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นที่ดินมันก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไปมองที่ถูกที่สุดไม่ใช่นะครับต้องมองที่เราชอบที่สุดใช่ที่สุดเหมาะกับเราที่สุดนะครับผมอยากให้มองมุมมองนั้นมากกว่านะครับหลายคนไปท่องไงต้องถูกสุดถูกสุด เอาท่านเอาไหมล่ะไร่ละ แปดหมื่น เข้าไปจากถนนใหญ่ยี่สิบกิโลนะครับแต่ไม่ได้ซื้อทีละไร่นะซื้อทีหนึ่งสามสิบไร่ อ่าดินเป็นดินทรายน้ำไม่มีไฟไม่มีหมู่บ้านไม่มีท่านเอาอย่างนั้นไหมล่ะ นะครับแต่มันก็ต้องแลกกันไม่ใช่เหรอด้วยจำนวนที่มันเยอะขึ้น เห็นไหมฮะอันนั้นโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเล่าสู่กันฟังนะอย่าอย่ามองว่าผม <laughs> พูดสอนพูดอะไรไม่ใช่แนะสู่กันฟังในโลกแห่งความเป็นจริงไงฮะว่าไอ้คำว่าถูกแพงมันไม่มีหรอกนะครับสินค้าบนโลกนี้มันไม่มีหรอกคำว่าถูกคำว่าแพงมันอยู่ที่ความพอใจมากกว่านะครับ บางคนเนี่ยออ มองแล้วว่าใช่นะครับแต่บางคนเราก็ต้องหาทางออกไงอ๋อมันแพงเกินไปไม่ใช่แต่บางทีมันก็มีเหตุผลอื่นด้วยไงฮะจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นผมพูดในมุมมองกว้างๆแล้วกันนะครับ มุมนี้เลย นี่ภูเขาลูกนี้เลย สิบเอ็ดไร่กว่าๆนิดนึงนะฮะเศษผมไม่ได้จำนะครับสิบเอ็ดไร่กว่านะครับโฉนดอยู่ในรถผมไม่ได้ถือมา โฉนดอยู่ในรถผมนะครับเจ้าของทั้งเก้าแปลงเนี่ย นะฮะเก้าแปลงนี้ก็คือรวมถึงแปลงนี้ด้วยนะแต่แปลงนี้มันไม่ได้อยู่ในโครงข่ายตรงนู้นนะก็คืออให้ผมเป็นผู้นำพาในการไปโอนนะครับแปลงนี้โอนที่สำนักงานที่ดินบ่อพลอยนะกาญจนบุรีห่างจากตรงนี้ประมาณสักยี่สิบกิโลเพราะว่าอำเภอห้วยกระเจาเนี่ยไม่มีสำนักงานที่ดินนะครับไปมีรวมกันที่อำเภอบ่อพลอยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้นะครับถ้ามองว่าเอ้ยจะโดนหลอกหรือเปล่าอ่ะส่วนหนึ่งที่ผมการันตีได้คือโฉนดอยู่ท้ายรถผมนะครับแล้ววันมาโอนผมมาเองแต่วันที่มารับท่านมาชมผมไม่ได้มานะจะมีน้องๆเขามารับให้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยพูดให้ฟังอย่างนี้นะครับ ผมการันตีว่า ถ้าท่านมาจำแล้วนะครับถ้าแปลงนี้นะเฉพาะแปลงนี้นะ ถ้าท่านมาจำแล้วเกิดปัญหาโอนไม่ได้ท่านกลัวนู่นกลัวนี่ผมแถมเงินให้ท่านอีกเท่าตัวท่านวางมาจำสองหมื่นผมให้อีกสองหมื่นเป็นสี่หมื่นเอากลับบ้านไปเลยนะครับผมการันตีด้วยอย่างนั้นถ้าผมไม่มั่นใจผมไม่พูด นะครับผมไม่เอาชื่อเสียงมาแลกหรอกนะครับเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกไงว่ามันไม่มีปัญหาพร้อมโอนบางคนผมเข้าใจไงบางท่านโดนมาเยอะนะครับผ่านอะไรมาเยอะกลัวนะครับเป็นเรื่องปกติครับ ดีแล้วล่ะฮะเราต้องไม่ประมาทนะครับเราต้องไม่ประมาททำอะไรเราต้องไม่ประมาทแล้วที่ดินมันไม่ใช่บาทสองบาทนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องรอบคอบ นี่ ไอ้แปลงนั้นเขา สิบเอ็ดไร่เขาจบตรงนั้น ตรงรั้ว อ่าของเราสิบเอ็ดไร่ของเขาแปดนะแปลงนี้นะครับ นี่เป็นไงผมพยายามจะให้ดูวิวรอบๆอันนี้เหมาะปลูกบ้านได้เก็บไว้ก่อนนะแต่ยังเพิ่งมาอยู่นะเพราะน้ำไฟมันยังไม่มีนะครับปลูกหลังเล็กๆทิ้งไว้บ้านพักตากอากาศเอ่อ เหมาะปลูกปลาเหมาะซื้อเก็บไว้ให้ลูกหลานอ่าแปลงมันย่อมย่อม ไปซื้อในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยบางทีเนี่ย งานหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วล่ะ ถ้าไม่มีบ้านนี่ก็ กี่ล้านแล้วเป็นล้านแล้วไม่ใช่เหรอบางที่นะครับใช่ไหมบางที่ก็ไม่รู้กี่ล้านเลยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่อยากได้ที่เยอะๆราคาเบาๆก็ลองดูนะครับ มันไม่ perfect ที่สุดหรอกนะครับแต่มันก็ยังดีกว่าหลายๆแปลง อันนี้มันเป็นเนินสลับนะสูงต่ำสูงต่ำกันไปเนี่ยนะท่านดูเอาแล้วกันนะครับไปข้างๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยสูงต่ำสูงต่ำแต่มันจะมองยากเพราะว่ามันมี หญ้ามีอะไรขึ้นด้วยนะครับ ของเราชนต้นไม้นู่นเลยนะชนต้นไม้นู่นเลยมีหลักอยู่ แต่ตรงนี้เขามีมันสำปะหลังอยู่ด้วยเขาปลูกไว้นะครับถ้าท่านมาซื้อแล้วเดี๋ยวเขาเก็บเกี่ยวแล้วก็โล่งละนะครับ มีอยู่หน่อยนึงมันสำปะหลังอะนะครับ นี่ อันนั้นหลายๆท่านเขาเริ่มปลูกต้นไม้กันแล้วนะไอ้แปลงแบ่งล็อกกันนะที่ผมบอกนะ ผมถึงการันตีได้ไงว่า ท่านไม่ไม่ไม่เงียบเหงาแน่ อันนี้ให้ดูดอกหญ้า ไม่ใช่ดอกหญ้าดอกอะไรไม่รู้เหลืองๆในความเป็นธรรมชาติมันก็มีอะไรสวยๆเยอะนะ เห็นไหม เรียกว่าดอกอะไรก็ไม่รู้ พวกนี้ต้นไม้กวาดใช่ไหม อ่ะลองดู อันนี้แสนเก้านะเออมีอีกแปลงหนึ่งผมเพิ่งไปรีวิวมานะครับ สี่สิบแปดไร่กว่าไร่ละแสนหนึ่งอ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบแปดไร่กว่านะอยู่ที่อำเภอเลาขวัญกาญจนบุรีนะสวยเหมือนกันโฉนดผืนเดียวโฉนดอ่าถนนสองด้านเลย แต่ขายสี่สิบแปดไร่กว่านะ นะครับไร่ละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันยกแปลงห้าล้านห้าอันนี้ประชาสัมพันธ์นะเผื่อใครอยากได้แปลงใหญ่ๆกว่านี้นะครับ ถูกกว่านี้เยอะนะครับแต่มันก็ ก็ต้องซื้อทั้งแปลงอ่ะนะไม่ได้แบ่งขายนะครับ อ่ะเนี่ยไป ผมว่าผมจะไม่พาไปชมด้านท้ายหรอกจะพามาชมแค่ตรงมุมนี้ก็พอละ ต้นไม้เนี่ยผมแนะนำนะถ้ายังไม่ทำอะไรปล่อยมันไว้อย่างนี้เอาไว้คลุมหน้าดินนะครับเก็บมันไว้อย่างนี้แหละมันไม่ได้ต้นใหญ่อะไรเลยมันไม่ใช่หญ้ารกเนี่ย มันเป็นต้นไม้กวาดต้นอะไรล่ะมันไม่ใช่ผักเสี้ยนหรอก ผักเสี้ยนมันเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะผักเสี้ยนที่เอาไว้จิ้มอะไร น้ำพริกกินอ่ะ ต้นมันคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่อะนะ นี่เรามามุมตรงนี้ ไปดูรั้วเขาสักหน่อยดิ ผมรีวิววันที่สิบสี่นะครับสิบสี่ตุลานะครับหลังจากเมื่อวานวัน เสด็จสวรรคตนะฮะสิบสามตุลานะครับเมื่อวานเป็นวันหยุดราชการนะครับวันนี้แดดเปรี้ยงเลย อ่ะก็นัดหมายกันมาแล้วผมขอล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับนัดหมายล่วงหน้าล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับถ้าจะมาชมนะครับ หรือถ้ามาเองถูกก็มาแล้วกันนะครับ มาไม่ยากหรอกครับ นี่อันนี้จบที่แปดไร่ของเขานะ ของเรายันไปนู่นเนี่ยผมบอกแล้วยันชนป่าไม้อะต้นไม้นะฮะ สิบเอ็ดไร่เนี่ย หน้าเขากว้าง เขาเลยค่อนข้างจะสั้นแคบ นะครับแต่ของเราเนี่ย หน้ามันจะแคบแต่มันจะยาวกว่านะครับ เห็นธงปลิวสวัยเยอะๆนะไหมในตัวที่เขาแบ่งล็อกนั่นแหละครับ อันนี้ต้องขอประทานโทษนะครับหมดแล้ว มีอีกแปลงหนึ่ง เลยตรงเนี้ย ไปประมาณสักห้ากิโลหนึ่งไร่สองแสนสามน้ำไม่มีไฟไม่มีคล้ายๆอย่างเงี้ยหนึ่งไร่สองแสนสามนะครับประชาสัมพันธ์ไว้เผื่อใครสนใจนะครับหนึ่งไร่สองแสนสามห้วยกระเจ้านะครับ มีมีมีไม่กี่แปลงหรอกแปลงละหนึ่งไร่อะติดติดกันไม่กี่แปลงหรอกครับ นะ ไม่ไม่พาไปแล้วเนาะ ชนต้นไม้อะจบต้นต้นไม้อะ อ่านี่ให้ดูอีกครั้งรอบอีกสักรอบหนึ่ง นี่ จุดเด่นคือภูเขาครับ ยืนอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงรถบรรทุกวิ่งนะ ตีนภูเขาลูกนั้นอ่ะออกไปจากนี่หนึ่งกิโลอย่างที่ผมพูดนะนะว่าเขา คือตัวอำเภออำเภอห้วยกระเจ้าครับ ผมบอกไปหมดแล้วนี่เอาอะไรล่ะเป็นตัวถูกแพง เราคงราคาบอกไปแล้วความชอบอยู่ให้ข้อมูลท่านไปแล้วระดับหนึ่งหันหน้าออกถนน ตะวันออกห่างจากกรุงเทพประมาณสักร้อยยี่สิบกว่ากิโลนะครับ สูงระดับระดับน้ำทะเลหกสิบเจ็ดเมตร เอาอะไรอีกอะความกว้างก็ประมาณห้าสิบกว่าเมตรนะครับเกือบหกสิบ อันนี้เขาปลูกป่าเริ่มปลูกกันแล้วนะฮะเริ่มปลูกกันหมดแล้วนะครับ ต้นอะไรมั่งก็ไม่รู้พี่สาวพี่ชายใจดีซื้อกันกันหมดเกลี้ยงเลยนะฮะ ภายในระยะเวลาเดือนกว่าๆ ข้อมูลอย่างอื่นก็ไม่รู้จะบอกอะไรแล้วอะ <laughs> ดินเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ น้ำคลองหนองบึงไม่มีครับขุดบ่อเก็บน้ำฝนครับเจาะน้ำใต้ดินมาใช้ครับ ขุด submerse pump นะครับเจาะสักหกสิบเมตรเผื่อไว้ถึงเจ็ดสิบเมตรอะไรประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ นี่ จบ เรามาออกทางนี้ ขออนุญาตเดินผ่านนะครับโอนไปกันเกือบหมดทุกแปลงแล้วนะครับ จุดสิ้นสุดนู้นยันท้ายนู่นแล้วฮะพวกกลุ่มของแปลงแบ่งล็อกเขานะฮะ เกินอีกนะแถวนี้ก่อนนะผมใช้ใช้คลิปนี้ทำทำงานนี่คุ้มเลยผมมีอีกประมาณร้อยสองไร่นะ ร้อยสองไร่นะครับไร่ละ หนึ่งจุดสอง แสนอ่าไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับแถวนี้แหละ แถวนี้เหมือนกันนะครับ ลองดูถ้าสนใจก็โทรมาหาผมก็ได้ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ผม at sign ก่อนพิมพ์หมาย at sign ก่อนนะไอตัว A หางม้วนอ่ะคือหมาย at sign นะแล้วก็ B O Y เลขแปดแค่นั้นเองนะครับ จะได้ไม่งงกัน เดี๋ยวเขาต้องมาปลูกซ้ำเพราะว่าช่วงนี้จะปลายฝนละต้องปลูกต้นไม้กันอีกเยอะ พอเขาปลูกบางทีมันมันยังขึ้นไม่เต็มที่ไงมันต้องมีตายบ้างอะไรบ้างนะเพราะส่วนใหญ่ที่เขาซื้อปลูกป่าก็จะเป็นอย่างนี้แหละส่วนใหญ่เป็นไม้เบญจพรรณนะครับไม้เศรษฐกิจเอาง่ายๆอ่ะ นี่เราออกตรงนี้ ข้างๆนี้เป็นสาธารณะหมดเลยนะฮะสาธารณะเกลี้ยงเลย อ่ะโอเคสมควรกับเวลาละแปลงนี้ สิบเอ็ด ไร่สองล้านหนึ่งสนใจก็ลองดูนะครับอ่ะผมให้ข้อมูลประมาณนี้แล้วกันขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขจากผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับใครชม แล้วชอบฝากพิมพ์คำว่าชอบให้ด้วยแล้วกันนะขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเงินมีเงินทองมากมายมหาศาลเลยนะไปแล้วนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ